ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมที่เป็นเกมยอดนิยมเหมือนตอนนี้เลยนะครับ ยอดนิยมปุ๊บผมเล่นปั๊บครับตั้งชื่อครับ เราตั้งชื่อว่า แดก <laughs> ไม่อัน เกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นเกมที่เราต้องกินคนอื่นครับเพื่ออยู่รอด เราอยู่ไม่ได้ครับ เราเป็นคนเอเชียก็ต้องไปเอเชียครับ เล่นกันเลยไม่รอช้าแรกนะครับ ต้องใช้เมาส์บังคับนะครับ เมาส์บังคับทิศทางนะครับ จะไปตามเมาส์นะครับ ตอนแรกก็ต้องแดกก่อนครับ เรายังแดกคนอื่นไม่ได้ครับ ต้องแดกเพื่อจะได้โตๆกัน <laughs> ระหว่างนี้ก็ต้องระวังไม่ให้คนอื่นแดกด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดนแดก โอ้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  โอ้แดกครับแดก เกือบไปแล้วครับ ต้องหาแดกแบบนี้นะครับ พอเราตัวใหญ่ขึ้นเราก็จะได้แดกครับ รอเวลาครับรอเวลาแดกครับแดก โอ้ย สะใจว่า แม่งอย่าแดก เกือบไปแล้วนะครับ โอ้แดกครับแดก ลืมบอกไปครับกด spacebar จะแยกเป็นสองร่างครับ แบบนี้นะครับแบบนี้โอ้แดกครับแดก อย่างนี้มันต้องแดกครับต้องแดกให้โตๆครับเราจะไล่แดกคนอื่นได้ครับ <laughs> นี่คือเป้าหมายของเราในวันนี้ครับ โอ้รำล่าครับ หาแดกก็ครับ โอ้จ้องเหยื่อครับเล็งเหยื่อไว้ โอ้แม่ง <laughs> มีแต่พี่บิ๊กแม่ง <laughs> ตอนนี้ต้องแดกเล็กๆไปก่อนนะครับเรายังสู้คนอื่นไม่ได้ โอ้โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบอย่าแดกเอ้ยไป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  น้ำตรงนี้นะครับเราโดนแล้วมันจะแตกออกนะครับโอ้เกือบไปแล้วนะครับ เราต้องหลบเพื่อเป้าหมายยิ่งใหญ่ของเราเราจะแดกคนอื่นให้หมด เอาเลี้ยวครับเลี้ยว เป็นเกมที่มันอย่างไม่น่าเชื่อครับเกมนี้ไหม โอโบแลน หาแดกครับโอ้โอ้ชิบหายโอ้แยกร่างครับ โอ้ผิดโอ้แดกครับแดกเข้ามาแดกกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โอ้รวมร่างเดือนรวมร่างครับ หนีไปก่อนครับจนกว่าจะรวมร่างได้โอ้แม่งโอ้หนีครับหนี แม่งบู๊บเหรอ โอ้ ตอนนี้นะครับเราต้อง สะสมกำลังไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราโตแล้วเดี๋ยวเราจะมาเอาคืนกันนะครับ ตอนนี้เราต้องใจเย็นๆกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับ โอ้รวมร่างครับรวมร่าง โอ้ชีพหายแล้วครับ อุ๊แดกผิดครับ <laughs> เกือบไปแล้ว <laughs> กดสเปคบาร์แล้ว แดก ชิบหาย เดินกดสองที โอ้รวมร่างรวมร่างไปไว้หน่อยดิ เกมนี้แม่งอย่างมันเลยครับ แนะนำทุกคนด้วยนะครับ ผมไม่แปลกใจเลยทำไมมันถึงเป็นเกมยอดนิยมแบบนี้นะครับ แม่งโคตรฮาเลยสัส แดกครับ ต้องหาแดกกันไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะโตเต็มที่ครับ ตอนนั้นแหละครับจะไม่มีใครกล้าหือครับ แดก อุ้ยเหี้ย แม่งขยายร่างไว้คนอื่นแดกเฉย เวลาเราโดนแดกครับ เราจะตัวเล็กลงมากเลยครับ เหี้ยจริง ไม่อย่างโง่เลยครับแม่งเมื่อกี้ กูพลาดไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ชิบหายครับติดกำแพงครับไม่มีบอกด้วยแม่งกำแพงแค่ไหนโอ้โดนแดกโอ้ โอ้ดีนะครับยังเหลือรอดมาได้ตัวหนึ่ง เกือบไปแล้วไม่ล่ะ ตอนนี้ก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆกินครับ พยายามอย่าให้โดนกินครับ เวลาเราจะโดนกินเราก็ต้องใช้วิชามารครับ เดี๋ยวนะครับ แม่งเมื่อไรจะโตเนี่ย พอเริ่มโตมันก็เริ่มโดนแดก ตอนนี้เราต้องแดกเล็กๆไปก่อนนะครับ ช้าๆได้พระเล่มงามนะครับ โอ้แดก <laughs> ผิดครับ รวมร่าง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  รวมร่างเดินรวมร่าง ไม่รวมร่างมันอยู่ไม่ได้ครับ ไม่รวมร่างมันอยู่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ครับ เราต้องสู้ต่อไปเท่านั้นครับ ตอนนี้เอาศักดิ์ศรีคนไทยไม่เป็นประกันเลยนะครับ <laughs> เรากำลังเล่นกับคนเอเชียนะครับ เอาแล้ว โอ้ แม่งทำไงให้เป็นหน้าแบบนั้นวะ ไม่เข้าใจเลยแม่งทำไมต้องได้สีม่วงเลยวะ <laughs> แม่งเหมือนเกย์ยังไงไม่รู้วะ <laughs> เฮ้ยแดก แดก เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว เอื้อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แม่ง mission ล้มเหลว บ๊ายบาย สวัสดีครับ